ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก นี่แน่เกสิ ท่านเป็นคนเชี่ยวชาญการฝึกม้ามีชื่อดัง เราอยากทราบว่า ท่านฝึกม้าของท่านอย่างไรกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฝึกม้าชนิดที่พอฝึกได้ ด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้าง เกสิ ถ้าม้าของท่านไม่รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีรุนแรง และทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า ท่านทำอย่างไรกับม้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฆ่าม้านั้นเสีย เพื่อมิให้เสียชื่อเสียง แก่สกุลแห่งอาจารย์ของข้าพระองค์พระเจ้าข้า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่า ย่อมเป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งไปกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีอย่างไรพระเจ้าข้า เกสิ เราย่อมฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้างเหมือนกัน เกสิ ในสามวิธีนั้น วิธีฝึกที่ละมุนละไม คือเราพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ วิธีฝึกที่รุนแรงคือเราพร่ำบอกเขาว่า กายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วิธีฝึกทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันนั้น คือเราพร่ำบอกพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตและผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กายทุจริตและผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริต และผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริตและผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริตและผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริตและผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าบุรุษที่ควรฝึกนั้นไม่รับการฝึกทั้งด้วยวิธีละมุนละไมทั้งด้วยวิธีที่รุนแรง และทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงทำอย่างไร เกสิ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้วเราก็ฆ่าเขาเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่พระผู้มีพระภาคมิใช่หรือ แล้วพระผู้มีพระภาคก็ยังตรัสว่าเกสิเราก็ฆ่าเขาเสีย เกสิเอ่ยปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่เราจริง แต่ว่าเมื่อบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้ว ตถาคตก็ไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ถึงแม้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันซึ่งเป็นผู้รู้ก็จะไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปด้วย เกสิ นี่แหละคือวิธีฆ่าอย่างดีในวินัยของพระอริยเจ้า ได้แก่การที่ตถาคตและเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันพากันถือว่าบุรุษนี้เป็นผู้ที่ไม่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ดังนี้